โทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะคะ อะไร หาเรื่องกันเหลือเกินนะเนี่ย อุ้ย ดู ดู พี่ FC ดู โอ้ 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 เข้ามาดิครับ บ่ย่านแม่เด้อบาดนี่ หิวแล้วเหรอเด็กๆ นะคะ ก็กินไปหมดล็อตหนึ่งแล้วนะคะ คุณแม่กลับมาจากเก็บหลัก ก็จะให้กินอีกล็อตหนึ่งนะคะ เอ้า คำคูณ ตีดากพี่แสนคูณในเบิ้ง คันแข้วเว้ย คันแข้วเว้ย คันแข้ว นะคะ ไม่ได้กินผลไม้นานแล้วนะคะ เพราะเราไม่ได้เปิดร้านเลยนะคะ พี่ FC ช่วงนี้เราไม่ว่างนะคะ เปิดก็เกรงใจพี่ๆ FC กันนะคะ เพราะว่าคนขายเยอะเหลือเกิน เปิดเยอะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรารอไปเปิดที่บ้านพี่ทาโร่นะคะ พี่ทาโร่อยากได้บ้านนะคะ ไปขายให้น้องช้างตกงานดีกว่า เอา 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 เอ็ดหยังอีกแม่ เบิ่ง ความอยากเล่น อยากโซ่ เบิ้น พ่วน พ่วนแล้ว พ่วนแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เห็นไหม พี่ FC ทำได้เหมือนแสนคูณไหม <laughs> โอ้ย อยากหัว <laughs> โอ้ย เหยียบขี้เจ้าของ โอ้ย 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 เฮ้ย เบิ่ง โอ้ย ฮู้จักโซ่เนาะ เขาจะว่าผู้ใดมาว่าเบิ่งผมถืกผมแท้ๆ เห็นไหม ผมโซ่แล้ว งัดทางงัดทางงัดทางงัด เดี๋ยวให้แสนคูณงัดทางงัดให้ดูก่อนนะ เออ เดี๋ยวให้แสนคูณงัดทางงัดก่อน มันเป็นจังได มันเป็นจังได บ่ได้งัดด้นแล้วนี่ แสนคูณ งัดทางงัดหน่อยเร็ว อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด ไม่เอา ต่ำลงก่อน ไม่เอา ต่ำลง งัดทางงัดดีๆ อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัดเร็ว อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด อ่ะ งัดทางงัด เร็ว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  พี่ FC รอดูอยู่ เร็วๆ เออ อ่ะ งัดทางงัดหน่อยเร็ว อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด อ่ะ งัดทางงัด เบิ่งมันนี่ พี่ FC ดูแสนคูณขี้ดื้อดิ แล้วจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนี่ย อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัดเร็ว งัดทางงัดก่อน อ่ะ งัดทางงัดเร็ว อ่ะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้ย ผมไม่งัดทางงัด รำคาญแม่ รำคาญอีแม่ รำคาญ รำคาญมันว่ะ รำคาญให้แต่ผมเฮ็ดอีหยังก็บ่รู้ พวด ขอกินเองแล้วนะคะ ตอนนี้ ขอกินเองแล้ว อ่ะ ให้ใจอ่อนก็ได้ ใจอ่อนก็ได้ ดู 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 สายโยก สายโยกมองหน้าแม่แล้ว อี ผมกับสวัสดีเป็นคือกัน พี่น้องท้องเดียวกัน <laughs> แต่คนละพ่อนะคะ แสนคูณเป็นอะไรเนาะ น้อยใจค่ะ น้อยใจนะคะ สงสัยคิดถึงแม่ๆ FC นะคะ คุณแม่ไม่ได้มาไลฟ์ให้ดูนานแล้วนะคะ ดู ขี้ดื้อใหญ่ ขี้ดื้อใหญ่ บ่ได้ย่างออกกำลังกายเลย ตื่นเช้ามาก็ย่างแต่กกหลักมาบ้าน โอ้โห เบิ่ง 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 พวด ขอกินแล้วไปบัดนี้ ได้กินแล้วสิขอกินอีกเด้อบัดนี้ บ่ให้กินเนาะ บ่ให้กินเนาะ สินั่งอยู่นี่แหละ สินั่งอยู่นี่แหละ พี่ FC รอดูการกระทำแสนคูณนะคะ ดู ขอกิน นิสัยไม่ดีเลยนะคะ ดูนะคะ พี่ FC ดูนะคะ เดี๋ยวแม่บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ซื้อมันแก้วกับนั่นมาให้กินเลย เดี๋ยวจะสั่งมาไว้ให้กิน อาหารบำรุง โอ้ย พวน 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 เอาอีกแล้วพี่ FC โอ้ย อยากกินบ่ลูก อยากกินบ่ โอ้ย บ่ได้แสดง บ่ได้หาเงินเลยลูก รอเงินเดือนออกก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะซื้อให้กิน พวน พวน <laughs> พวมอยากเล่นโชว์ อยากกินหญ้าเลยนี่ นอนลงให้แม่ดูก่อน นอนลง นอนลงก่อนเร็วๆ นอนลงก่อนเร็วๆ นอนลง นอนลงให้ดูก่อน ตึมลงอ่ะ ตึมลง อุ้ย เก็บกินแม่ พี่ FC ว่าแสนคูณโตไหม โตขึ้นหรือยังนะคะ ที่รับชมอยู่นะคะ พี่ FC ว่าแสนคูณโตขึ้นเยอะไหม ดื้อเยอะกว่าเดิมนะคะตอนนี้ ถ้าไปถ่ายคำคูณก็สิไปน้อยใจอีกแหละ ผมมาถ่ายใส่เจ้าของขอกินอย่างเดียว เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตา พี่ FC ดูหน้าตานะ หน้าตาอาฆาตแค้น หน้าตาอาฆาตแค้นเขาเจ้าเหลือเกินนะคะ แสนคูณโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ โตขึ้นค่ะ พี่ FC กลัวแสนคูณไหม <laughs> เพราะแสนคูณโตขึ้นเยอะมาก คุณแม่ยังกลัวเลยนะคะ วันนั้นไปทำนิสัยไม่ดีดุร้าย ใส่ควาญนะ ควาญพี่ชายอยู่บ้านนะ เต้นใส่ดึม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 เลย บ่ย้านเลยค่ะ รุ่นนี้ คูณมานี่เร็ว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  มานี่ คูณ มานี่เร็ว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  <coughs> อันนี้นี่ เร็ว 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 มานี่ มานี่ เออ คุณ นี่ อย่าเอิ้นข่อยนะแม่ อย่าเอิ้นข่อย เจ้าบ่มีก็ให้ข่อยกินน่ะ โอ้ เฮ็ดหยังน่ะ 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 เขาอยู่ตรงนี้เขารู้สึกนิสัยดีขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ตรงน้องคำคูณนะคะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวก็โยนใส่คนนั้น เดี๋ยวก็โยนใส่คนนี้ ตาล ตาล ตาลไปไหนวะ ตาล มาแล้ว ตาล <laughs> วัยรุ่น อุ้ย ดูอยากออกกล้อง ดูอยากออกกล้อง เด็กๆ อยากออกกล้องนะคะ โอ้ <laughs> นี่นะคะ แก๊งเด็กๆ อยากออกกล้องด้วยนะ ถ้าเรียกออกมาเขาจะ โอ้โห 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 แสนคูณ แสนคูณน้อยใจแล้วพี่เอฟซี โอ้ แก๊งสีน้ำตาลของเรามาแล้ว แก๊งสีน้ำตาลของเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้ บ้านเรามีแต่แก๊งสีน้ำตาลนะคะ มีผู้หญิง นอกนั้นมีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงไม่กี่ตัวนะ โอ้ย พอแล้วลูก ไปหาคูณไป คูณ เออ คูณเออ พี่เอฟซีรักน้องหมาแล้ว เออ พี่เอฟซีรักแก๊งสีน้ำตาลแล้วนี่ คูณ น้อย เบิ่ง เบิ่งนะคะ ดูพี่เอฟซีดูนะคะ การแสนคูณ <laughs> แสนคูณเครียดแล้ว แสนคูณเครียดแล้ว แสนคูณเครียดแล้วนะ บักใดเนาะ บักใดนะ เตะจักบาทกันนะ บักใดนี่ นะคะ ตาล ตาล ไปจัดการแสนคูณให้แม่หน่อย แสนคูณมันดื้อ ดูแสนคูณ แสนคูณนิ่งไปสักพักนะคะ <laughs> เรียกน้องหมาไม่ได้เลย แสนคูณ แสนคูณเอ้ย นะ อุ้ย แสนคูณมาคุยกับแม่เอฟซี เร็ว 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 อาตาลไปแล้ว เยอะ เยอะ งอน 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 เอาอีกแล้ว โชว์อีกแล้ว โชว์ให้เอฟซีเบิ่งอีกแล้ว โชว์ให้แม่เอฟซีเบิ่ง กินไอติมบ่ สิกินไอติมบ่ เห็นน้องหมาแล่นมาได้เลยสั่ง เอื้อ พวนนี่ ออกไป เจ้าสุนัข ข้าจะโชว์ให้แม่เอฟซีดูนะ จะออกไป แสนคูณกินไอติมไหม โอ้ นมไม่ได้กินนานแล้วนะคะ นมกับไอติมตั้งแต่ไม่ได้ไปแสดงนะคะ ตั้งแต่น้องแสนคูณไม่ได้ไปแสดงนะคะ คำคูณกับแสนคูณก็ไม่ได้เคย ไม่ได้กิน อุ้ย อุ้ย พี่ซีดู ดู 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 โอ้ น้อง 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 เอา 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 มึงเฮ็ด เอา พี่เอฟซีดู อีหยังนั่น อีหยังนั่น โอ้ พี่กระโหนกนี่แม่ เนี่ย เวลาคุณแม่ไม่อยู่นะ เขาก็จะมีอาการแบบนี้ เดี๋ยวเรานั่งอยู่ตรงนี้นะ เขาทำอะไรกัน โอ้ พี่กระโหนกนี่บ่ธรรมดาเลยนี่ <laughs> นะฮะ น้องเบิดงาใส่พี่กระดันดึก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  ปาติโถ นะ นะ เขาจะเล่นมวยกันแล้ว พวด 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 เขารู้จักหยอกให้พี่เอฟซีดูด้วยนะ ดู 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 เอาผู้พี่ก็กดทางล่าง ผู้น้องก็กดทางเทิง ดูเขาเล่น เบิ่งเขาเล่น นี่ ฮักนะ ฮักนะ <laughs> พี่เอฟซีเห็นช็อตเมื่อกี้ไหม เขานึก นึก นึก เออ เอาแทงดากแล้ว แทงดากแล้ว แทงดากแล้ว เอาพี่กะเตะมาดิ เอา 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 โอ้ จะแม่นเนาะ หมู่เขานี่แหม <laughs> หันดากเพ้อบ่ได้ครับ ตอกเลยครับ คำคูณน้อยมักตอกดากนะครับ เนี่ย ไฟกันแล้ว ไฟกันแล้ว ไฟกันแล้วนะคะนี่ โชว์ โชว์ โชว์ถีบโชว์แดนในบัดนี้ ก็ฝาก PFC ด้วยนะคะ ฝากดูคลิปของเราด้วย ฝากมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ไลฟ์สดก็ฝากเป็นกำลังใจดูคลิปให้เราด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยจากแม่ๆพี่ๆ FC ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวนะคะ ปิดไลฟ์สดก่อนนะคะ ถ้าคุณแม่มีคลิปน่ารัก ความน่ารักมาฝากนะ ผู้ใดมา พ่อแสนคูณ เอื้อ เอื้อ มาแล้ว เอื้อ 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 ผู้ใดเฮ็ดน้อง เอื้อ เสร็จเลย เอื้อ เอื้อ เสร็จเลย ผู้ใดเฮ็ดน้อง เอื้อ เอื้อ เสร็จเลย เอื้อ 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 ผู้ใดเฮ็ดเสร็จเลย เอื้อ เอื้อ หงอยแล้วนะคะ หงอยแล้ว เอื้อ พี่บ่เฮ็ดน้องครับ มีแต่น้องเฮ็ดพี่ครับ แทงดากจึกเลยครับ พูดแล้ว พูดแล้ว พ่อสอนไว้ พ่อสอนไว้ เดี๋ยวเวลาเจ้าของบ่อยู่นะ มันสิเฮ็ด <laughs> พ่อสอนพี่น้องไว้มึง <laughs> ก็คือแต่ว่า แต่ขออนุญาตนะคะ ก็เราอยู่กับพี่ FC มาล่วงเลย 20 กว่านาทีแล้วนะ อิหยัง
ทำอะไร คุณทำอะไร
ฮะ เรามานั่งคุยกับพี่ FC
ไลฟ์สดเหรอ
จนจะไปแล้ว
โอ้ สวัสดีครับ เฮ้ย
จะต้องถ้าเบิ่งให้จบไลฟ์ เดี๋ยวจะไปเบิ่งช่วงเวลาประมาณ 18 19 เลย เชียร์คุณกับ
เจ้าเบิ้งเนี่ย เจ้าเบิ้งเนี่ย
อิหยัง
ให้ FC ดู FC จะไปชมคลิปด้วย ไปเล่นมา เฮ้ย พอด้วยลูก
<laughs> พอกันแล้วแต่ อิหยัง
น่ารักจนอะ
ผู้ใด
ช้างน้อย
เป็นหยัง
ไปถ่ายคลิปมาเมื่อกี้ ดู
แล้ว
เล่นดีมากเลยนะ โคตรคอดึงเลย
ไปถ่ายคลิปน้องแม่ซากุระอะนะ
น้องทูนหัว น้องทูนหัว
อันนั้นแหละแม่
เออ น่ารักมากเลย FC อย่าลืมเข้าไปชมคลิปนะฮะ อีกสักครู่
อะไรนะ
อีกสักครู่จะลงคลิปให้ FC ได้ดูกันนะฮะ น้องทูนหัวแม่ซากุระ วันนี้เพื่อนข้างๆ ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้แล้ว
วันนี้เพื่อนเขามีช้างเชือกหนึ่ง แม่ลูกเหมือนกันนะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
แม่ป๊อปหรือเปล่า
ใช่ เขาออกไปเที่ยวข้างนอกวันนี้ แล้วเขาอยู่สองเชือก เขาอยู่ข้างในโรง เขาอยู่ไม่เป็นเลย เดินทั้งวันเลย
<laughs>
ตั้งทีมกันหมด
ผู้บ่าว <laughs> พ่อใหญ่หนวด พ่อใหญ่หนวดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ